ายอยู่นะครับฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่แคริงตันนี่แหละ และที่สำคัญนะครับรูเบน อัมริมก็บอกว่าเขาไม่สบายนะครับไอ้คำว่าไม่สบายเนี่ยก็คืออาการบาดเจ็บกระดูกสันหลัง แต่ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ลิซันโดได้รับบาดเจ็บกระดูกสันหลังนะแต่ไม่ได้รุนแรงนะครับและที่สำคัญก็คือตัวของลิซันโดเนี่ยก็เดี๋ยวก็กลับมาได้เดี๋ยวก็กลับมาฟิตสมบูรณ์ นี่คืออัปเดตของรูเบน อาโมริมนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอบบี้เมนูนะครับเรื่องราวของคอบบี้เมนูในวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญเลย คือตัวของคอบบี้เมนูเนี่ยนะครับกำลังฟื้นฟูร่างกายกลับมาแต่ทีเนี้ย ถ้ามาพูดถึงตำแหน่งอ่ะ ท่านอย่าลืมนะว่าบูโน่มาเป็นจอมทัพคู่กับเอริกเซนในเกมล่าสุด นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดปรับแท็กติกอย่างเงี้ยแล้ววิงแบ็กฝั่งขวา